รีวิวแนะนำซีรีส์จีน เกาหลี วาย ครบจบในที่เดียว สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำมินิซีรีส์จีน เรื่อง เธอผู้เปล่งประกาย Fall in Love Again นำแสดงโดยนางเอกสาวกวานซิน ที่มารับบทฉูจิ้งซี ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มหลี่เจ๋อหาว ที่มารับบทเหอเจิง บอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้เพื่ออาชีพการงานของนางเอก เรื่องราวจะสนุกแค่ไหน เชิญไปฟังกันได้เลย เป็นเรื่องราวของฉูจิ้งซี นางเอกของเรื่อง ที่เป็นดารา แต่เลือกที่จะออกจากวงการ เพราะมารักกับฉีซือฉิน แต่กลับโดนเขาหักหลังอย่างเลือดเย็น ด้วยความไม่ยอม นางเอกจึงได้เปิดโปงการกระทำอันน่ารังเกียจของเขาในคืนแต่งงาน จากนั้นก็เลือกที่จะจากไป ตอนนั้นหน้าที่การงานในวงการบันเทิงของเธอไม่ค่อยราบรื่นนัก แต่ก็ได้แรงสนับสนุนจากหยางหยาง ผู้จัดการส่วนตัวของเธอ ต่อมาเธอได้ตั้งบริษัทผลิตซีรีส์และภาพยนตร์ของตัวเองขึ้นมา เธอยังได้รับกำลังใจและแรงสนับสนุนจากแฟนคลับของเธอ ซึ่งก็คือเหอเจิง พระเอกของเรื่อง ยังมีนักธุรกิจอย่างฟู่ซือเหนียน ที่ได้ช่วยเหลือ และยังมาสารภาพรักกับเธอ แต่นางเอกกลับเกิดความรู้สึกดีๆกับเหอเจิง ในตอนที่เธอกำลังไปได้สวย ชีซือฉิน อดีตคนรัก ก็ได้กลับมาและทำลายชื่อเสียงของเธอด้วยภาพลับส่วนตัวทำให้เกิดกระแสลบกับตัวนางเอก แต่เธอก็ใช้เวลาไม่นานในการกลับมาอีกครั้ง และต่อสู้ พร้อมทั้งเผชิญหน้ากับเรื่องนี้อย่างกล้าหาญ สุดท้ายก็ผ่านเรื่องราวต่างๆ มาได้อย่างราบรื่น เป็นแนวโรแมนติกดราม่าที่ดูแล้วมีความโรแมนติกหวานพอสมควร แต่ก็อาจมีดราม่าเล็กๆ นางเอกก็ดูเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆ ส่วนพระเอกก็คอย support คือดูเป็นความรักที่เรียบง่าย ธรรมดา แต่ก็น่าอิจฉา เสื้อผ้าหน้าผมไม่ได้หรูหรา แต่ก็ดูดี ฉากก็คือสวยเลย ออกอากาศทาง YOUKU ค่ะ